เรายังอยู่กันที่ชายหาดของเซ็นทาราพัทยาอยู่นะครับ เซ็นทาราแกรนด์พัทยา นี่เดี๋ยวให้พี่เบมย่าง อันนี้ป๊าสั่งแบบหกตัวร้อยนะอ่าแต่หอมนะหอมน่ากินมาก ดูช่วยกันสร้างใหญ่เลยสามคน <laughs> จากช่วยกลายเป็นยิ่งกบแล้ว น้ำเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวมามาจม
Bm and porsche
นี่เราพาน้องๆมาเล่นทะเลทรายกันแล้วครับ ทะเลนะทะเลแล้วก็ชายหาดทรายทะเล นี่พี่เบมกับน้องวอเช่ไปขุดทรายอยู่นะ นี่จะขุดหาลูกปูอีกแล้วเหรอพี่เบม หรือจะสร้างบังเกอร์ โอ้โหขึ้นมาแรงด้วยนะ นี่พระอาทิตย์กำลังตกแล้วครับ นู่นน้องเบลลี่ไปขุดหลุมนู้น
ไอ้ดูดมามา
เฮ้ยหมามาทำไร
อ่ะเบลลี่ช่วยอยู่
ตกหลุม
อ่ะตกหลุม
ตะกี้พี่เบมขุดนะช่วยกันขุด่สามคนใหญ่มาก
ใช อ่ะอ่ะดึงโอ้ยไม่ออกเอาออกแรงหน่อย โอ้ย
<laughs> ออกแรงออกแรง
โอ้ย
เฮ้ย
ออกแรงหน่อย
นี่ดึงแรงแล้วนะหมอมาไม่ยอมขึ้นเอง ลีลามาก นี่พี่เบมบอกอยากกินปลาหมึกป๊าป๊าสั่งให้แล้ว หมึกย่าง พี่เบมมาย่างเปล่า พี่เบม มาย่างหมึกเปล่า <laughs> นี่เดี๋ยวให้พี่เบมย่าง อันนี้ป๊าสั่งแบบหกตัวร้อยนะ ถ้าตัวใหญ่กี่ตัวนะครับ
สี่ค่ะสี่ตัว
สี่ตัวร้อยป๊าป๊าสั่งแบบหกตัวตัวเล็กพอ หกตัวร้อย นี่พี่เบมย่างหมึกก่อน อย่าให้หมึกไหม้นะ
เกือบไหม้แล้วเหรอ
<laughs> นี่น้ำจิ้มป๊าป๊า
กำลังพอดีอยู่ใช่ไหม
โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ
ถ้าน้องเขาจับอีกก็คงจะไหม้แม่ค้าย่างพอดีแล้วแม่ค้าย่างพอดีแล้วไง
นี่กรอบแล้วเนี่ยหนวดหนวดหักแล้วกรอบแล้ว มาเดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากิน โอ้ยพี่เบมมันใกล้ทะเลเกินไปมันจะกันอยู่ที่ไหนบังเกอร์อ่ะ ดูช่วยกันสร้างใหญ่เลยสามคน ต้องขึ้นมาอีกครับกำแพงหนูต้องมาอยู่แถวแถวนี้ ไม่งั้นคลื่นมันพังหมด คลื่นซัดพังหมดนะกำแพงอ่ะ
เราเอาดินจากตรงนี้ไปใส่
นี่เรายังอยู่กันที่ชายหาดของเซ็นทาราพัทยาอยู่นะครับ เซ็นทาราแกรนด์พัทยา นี่อาม่ารอกินปลาหมึกด้วย เป็นไงอร่อยไหมครับ
ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าแต่
นี่แต่หอมน่ากินมากเลยนะ
แต่ว่าปลาหมึกเขาเขาเขาไม่ได้เอามาบดไง
อ๋อเขาไม่ได้ปั่นไง
อ่า
อันนี้คือเขามาย่างเป็นตัวเลยเป็นไงพี่ไก่ใช้ได้ไหม
มันก็เลย มันก็เลย
ไม่ได้หรอกหมดแล้ว
<laughs> ไม่ได้นะหมดแล้ว
แข็งแล้วก็เหนียวมาหน่อยหนึ่ง
อ่าแต่หอมนะหอมน่ากินมากนี่น้องจิ้มกับน้ำจิ้ม นี่ได้บรรยากาศเลยริมริมชายหาดริมทะเล มาเลยให้พี่เบมกิน อร่อยไหมครับ หอมๆใช่ไหมแต่พี่เบนพี่เบมบอกเป็นโตะอร่อยกว่านะ พี่เบมผนังไปถึงไหนแล้วครับ ผนังไปถึงไหนแล้ว ทำไมมันกลายเป็น ภูเขาอันจิ๋วเดียวเอง เฮ้ยปอเช่เจออะไรอ่ะ กระดูกอะไรเนี่ย กระดูกอะไรไม่รู้นะ
ขอดูนี่ดิ
อะไรครับ
ไม่รู้
อ๋อเป็นพวกหินน่ะคลื่นมันซัดขึ้นมานะเนี่ย
ให้ด้วย
ไม่ค่ะ
โอ้
ไม่ค่ะ
เฮ้ยหมอหมาเป็นไร
โดนทรายดูด
น้องน้องเบลลี่กบขาเหรอ
เราไม่ได้ช่วยอยู่
อ๋อน้องเบลลี่ช่วยอยู่ โอ้โหแล้วฝั่งซะเยอะเลย
โอ้ย
ดูพี่เบมขุด
โอ้ยเร็วๆเมื่อย
ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละครับ <laughs>
รับร้อนแน่
จะออกไหมเนี่ย
เร็วๆดึงหน่อย
ดึงดึง
โอ้ยไม่ต้องออกอยู่ตรงนั้นแหละ
ดึงดึง พี่เบมดึงหน่อยแล้ว
รักแม่ เร็วๆรักแม่มากเลยนะอ้าว
<laughs> หมอหมอไม่ช่วยจับขาจะกระจี้ ดึงแขนดึงแขน
อ่าเอาไอ้ตามตามนี่
ปอเช่เติมน้ำยิ่งแน่นนะ
อ่าไม่ได้เติมใจ
อ้าวจากจากช่วยกลายเป็นยิ่งกบแล้วครับ
ไม่ได้ปลูกต้นไม้ค่ะขาค่ะไม่ใช่ต้นไม้ค่ะ
จากช่วยกลายเป็นยิ่งกบแล้ว เบลลี่ขุดเอาขุดเอากับปอเช่บีเอ็มกบเฉยเลย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวคืนนี้หมาม้านอนนี่แหละ
ช่วยหน่อย
<laughs>
เร็วๆ
น้ำเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวหมาม้าจม โอ้ <laughs> ล้มเลยครับ <laughs> ดึงพี่เบมดึงแรงมาก
โอ้ไม่มีใครช่วยเลย
<laughs> พี่เบมสร้างบังเกอร์เสร็จยัง แล้วนี่หลุมอะไรครับ อันนี้คือหลุมอะไรครับ
ไม่มีอะไร จะพังแล้ว
อ๋อบังเกอร์พัง มันสร้างไม่ได้หรอครับคลื่นแรง <laughs> ดูพี่เบมไปขุดอะไรตรงนั้น น้ำขึ้นมาน้ำก็เข้า ปอเช่ไปไหนปอเช่ไปฉี่เหรอครับ
นี่เรายืนอยู่เฉยๆมันก็ทรายมันก็จะดูดลงไป
ใช่เพราะดินมันนิ่มไงมันโดนน้ำมันก็จะ
เนี่ยมันดูด
ค่อยๆดูดลงไป นี่ให้พี่เบมทำบังเกอร์ไปก่อน ไม่สำเร็จหรอกครับวันนี้
อันนี้คือคน
<laughs>
อันนี้คือคนต้องหลบหลังบังเกอร์นี้
พี่เบม น้องปอเช่น้องเบลลี่ขึ้นยังครับ
Oh no!
นี่ขึ้นเริ่มขึ้นมาสูงเรื่อยๆแล้วนะ
ได้ลงแล้วไม่ยอมขึ้นเลย
อ่านี่เขาเริ่มจะขึ้นกันแล้วนะครับ นี่เล่นกันมาเกือบสองชั่วโมงแล้วนะ <laughs> ให้เขาเล่นกันไปก่อน